เน่
แม่
เน่เอ้ย
แม่จ๋า
ขวัญที่บาแววดารานะครับเป็นการหลง
ค่อยๆเดินแม่ค่อยๆเดินแม่
ช่วย
วันนี้น้องแอน
ช่วยจับแม่หน่อยลูกจะเป็นลม
แม่ไม่ค่อยสบายหรอแม่ค่อยๆเดินนะแม่นะ
ยามันหมดไปตั้งแต่เมื่อวานนะลูก แม่ก็ยังไม่ได้ซื้อเลย ที่แม่มาวันนี้ แม่จะถาม
ครับแม่
ว่าวันนี้ หุงข้าวหุงปลาหรือยังลูก
เรียบร้อยแล้วล่ะครับแม่ ตอนนี้นะรอข้าวในครัวน่ะ มันเดือดแม่หิวใช่ไหม ขอบคุณครับขอบคุณ
หิวสิลูก
ครับขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับชาวอำเภอไทรม้านะครับ ชาวจังหวัดนนทบุรีทุกๆท่านแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาจากหลายๆสถานที่นะครับมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กับ คณะของเทพบุตรสุดที่รักนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณเงินรางวัลทุกบาททุกสตางค์ที่มอบให้กับผู้นำทีมงาน ขอบคุณความรักความเมตตาที่มอบให้ ขอบคุณน้ำใจไมตรีจิตที่มีต่อพระเอก สุดที่รักอเนกลาภ ขอบคุณความศรัทธา ขอบคุณความรักความมั่นคงที่ท่านมีต่อเรา
กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจจากแม่ๆทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ จะเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วปลอดภัยนะครับ ขอบคุณมาก
เงินทุกบาทของท่านมีคุณค่า
รอข้าวในครัวเดือดนะแม่ แสดงว่า แม่หิวนะสิเดี๋ยวเนี่ยจะไปดูในครัวให้นะแม่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งรีบไปดูเลยเพราะเดี๋ยวเรารอกินข้าวกินปลาพร้อมกันน้องน่ะมันยังไม่ตื่นเอาไว้น้องตื่นแล้วก็ยกสำรับกับข้าวมากินพร้อมหน้า
จ้ะแม่
แต่วันนี้ ที่แม่มาหาเองเนี่ยแม่มีเรื่องสำคัญยิ่งกว่าลูก
แม่มีเรื่องอะไรแม่ก็บอกเสน่ห์มาเสน่ห์จะทำให้แม่ทุกๆเรื่องเลยครับแม่
คืออย่างนี้นะลูกนะ แม่เนี่ยตั้งใจ จะไปหาหมอ แต่ว่าเงินที่เองให้แม่ไว้เนี่ย ตอนนี้ แม่ก็ไม่มีเหลือติดตัวสักบาทเลยลูก
เอ้า
เองเนี่ยพอจะมีเงินให้แม่บ้างไหมล่ะลูก
แม่ เสน่ห์ก็เพิ่งหาเงินมาให้แม่ไม่ไม่กี่วันนี้เองแล้วมันไปไหนหมดล่ะแม่
ก็เมื่อวานนะสิ พอหนองเขามาหาแม่ เขาบอกว่าเขาน่ะไม่มีตังค์ ไอ้แม่ก็สงสารเงินที่เองให้แม่ไว้สองร้อยนะ แม่ก็ให้พ่อหนองไปหมดแล้วนะลูก
แม่จ๋า แม่ตามใจหนองมันมากไปนะแม่ระวังมันจะเคยตัว
โธ่ เน่ แม่สอนกี่ครั้งแล้วลูก ว่ามีน้องคนเดียวเท่านั้น ไอเราเป็นพี่ อะไรที่พอจะให้น้องได้เราก็แบ่งปันให้น้องมันสิลูก
เราจะให้เน่ทำยังไงล่ะแม่ตอนนี้เน่ก็ยังไม่ได้ไปทำงานเงินก็ยังไม่มีเลยสักบาท
เอ็งไม่มีเงินเลยเหรอ
จ้ะแม่
เอาอย่างนี้แล้วกันเน่ เอ็งเนี่ยไปข้างบ้านนะ ไปบ้านป้ามาลีน่ะเพื่อนเก่าของแม่น่ะ
จ้ะแม่
ไปบอกเขายืมเงินมาสักสองร้อยและอีกสองวันถ้าเกิดว่าเอ็งทำงานเงินออกเอ็งค่อยเอาเงินมาคืนเขาก็แล้วกันนะลูกนะ
ได้ได้ครับแม่ถ้างั้นเดี๋ยว เสน่ห์จะไปดูกับข้าวกับปลาในครัวแล้วเดี๋ยวจะไปยืมเงินป้ามาลีข้างๆบ้านแม่รอก่อนนะแม่นะ
เออ
ด้วยความรักแม่แม่พูดยังไง
รีบไปรีบมานะลูกนะ
เจ้าเสน่ห์ก็เชื่ออย่างนั้น
ดีนะว่าไอ้เน่เนี่ยมันพูดง่าย
ด้วยความรักที่มีต่อแม่
มันเชื่อความคนฉัน
อยากให้รู้ไว้ หัวใจรัก
ตายแล้วพ่อหนอพ่อหนอเป็นยังไงลูก
ไม่เคยทอดทิ้ง
เออ
ให้แม่เสียใจ
โอ้โห
ตัวลูกคนนี้
เออเออไหวไหมลูก
เล่าหมดแล้วไง ขอตั้งหน่อยมา โอ้ยหายเจ็บว่ะกู
เจ็บไหมลูก
เจ็บเลยแม่
ไม่เป็นไรลูก
ไอ้เจ็บไม่เท่าไหร่เหล้าอย่าหก
เดี๋ยว พ่อหนอ
จ๋าแม่
เดี๋ยวนี้กินเอ็มแล้วเหรอลูก
เอาเหล้ามาใส่ในนี้แม่เดี๋ยวคนจับได้ว่าเรากิน
อ๋อเอ็มปลอมเหรอ
แม่จ๋าแม่
ไอ้หนู มีอะไรลูก
เหล้ามันหมดเนี่ย ไอ้หนูอยากจะกินเหล้าไอ้เหล้ามันหมดอ่ะไอ้หนูมีตังค์แล้วเมื่อวานเอาตังค์แม่ไปซื้อตังค์หนูก็หมดแล้วอ่ะ
ตังหมดแล้ว
ตังค์หมดแล้ว
อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะลูกนะ
เออ
วันนี้ แม่ก็ตังหมดไม่มีตังเลยชักบาทลูก
แม่ไม่มีตังค์เลยหนูจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อเหล้าอ่ะ
จะกินอะไร
มีไหมใครจะให้ตังค์ซื้อเหล้าอ่ะมีไหม เฮ้ยแต่ใครใครมีวะ ใจเย็นเสือ อย่าใจร้อน
จะกินอะไรกันนักกันหนาล่ะลูก
นี่แม่
เหล้าเนี่ยมันมีอะไรดีนักหนาแม่เจอหน้าพ่อหนองทีไรเนี่ยพ่อหนองก็กินแต่เหล้ากินแต่เหล้ามันมีอะไรดีแล้วลูก
ได้ตังค์ซื้อเหล้าแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่กินเหล้าธรรมดาอยู่กินแชมเปญเลยเนี่ย ขอบคุณครับ อะไรนะครับ เบียร์ได้ครับเบียร์ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า ไหว้ครับไหว้ครับคนเมาครับคนเมาไหว้ไหว้กันคนเมา ครับผม โชคดี ขอบคุณแม่จิ๋วนะครับแม่เพชร แม่จิ๋ว พี่เก แหมทรงผมน่ารักจริงเชียวมันจุกจุกจิ๊กจิ๊ก ไปงานสิบคืนผมสิบทรง
ไอ้หนู
ตื่นตั้งแต่ตีห้ามาทำผม
ว่าที่ลูกสะใภ้แม่หรือเปล่าลูก
ใช่อันนี้พี่เจพี่สุดที่รักของผมเองครับขอบคุณนะครับมาจากกระบี่เลย นะครับ ลำบากเนาะไม่มีกระเทียมทานกระบี่ไร้เทียมทาน โอ้ยไม่ขำเลยกู กูต้องลาออกจากการเป็น comedy แล้วเนี่ย แม่
ว่าไงลูก
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะแม่ข้ารู้เนี่ยแกเนี่ยมีตังค์นะแม่นะ
ไม่มีหรอกลูกถ้ามีแม่ก็ให้หนูไปหมดแล้วสิลูก
แกจะมีหรือไม่มีถ้าแกไม่มีข้าบีบคอแกจริงนะแม่
ถ้าแม่ให้ตายแม่ก็ไม่มีตังค์หรอกวันนี้
ข้าให้ตายก็ไม่มีงั้นข้าจะฆ่า
ใจบีบคอแม่บังคับเอาสตังค์ให้ได้
ไอ้น้อง
เจมหาวดี ต่อยหน้าเจ้าหนองด้วยความโกรธทำไมกับแม่อย่างนี้
นี่ทำอะไรแม่หนอ
นี่ ไอ้ทำอะไรเนี่ย
มันกำลังจะฆ่าแม่แม่แล้วจะให้
นี่ ไม่ดูตาม้าตาเรือบ้างหรือไงท่านเอง ใครบอกว่าพอหนองเนี่ยเขาจะฆ่าแม่
ใครบอกมึง
ไอ้เหน่มองเห็นอยู่มันบีบคอแม่อยู่เนี่ย
แต่กูไม่เห็นใครกูเห็นรางวัล กูตาดีแต่อยู่นู้นกูมองเห็น สวัสดีครับคุณป้าทุกปสนะ งานงานสุดยอดแล้วไม่มีที่ไหน
คุณป้าจินนะครับ
ขอบคุณแม่แอ้นะครับ ขอบคุณ ป้าจิมนะครับแม่นันนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มอบให้กับ
แม่นันนะครับ
สองพี่น้องยอดกตัญญูครับ
เฮ้ยอย่ามายืนใกล้กูว่าไปไกลวะ ราศีมึงพากูหมองหมดวะ
ไอ้หนู
อะไรแม่
ถ้าไม่มีที่ติดก็มาติดที่แม่บ้างก็ได้นะลูก
อ๋อแม่มีอยู่แล้วโอ้โห ขอบคุณป้านุชนะครับ นี่รุ่นแรกถ้าเป็นสมเด็จก็วันละครั้งรุ่นหนึ่งอะ ขอบคุณป้านิดนะครับคุณยายที่รักของหลานนะครับ ป้านุช ป้านิดนะครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีป้านุชนะครับสวัสดีป้านิดสวัสดีคุณยายนะครับโอ้ยดูตั้งแต่หลาน
ขอบคุณนะครับคุณยาย
เรามีเวลาแสดงสองคืนนะครับ
ผมครับ
บอกต่อๆกันไปด้วย ขอบคุณเงินรางวัลที่มอบให้ครับ
คุณป้านิด ขอบคุณคุณยายนะครับหลานป้าของหลานนะครับ คุณยาย ขอบคุณคุณยายนะครับ
ขอบคุณไปอย่างสูงนะครับ
สิบสิบสองปี ตั้งแต่ตั้งแต่ตัวผมอยู่เท่านี้
คุณทำอะไรอ่ะ
นอนกูนอนอยู่
ตัวแค่นั้นเอง
แม่ขำขำขำ คนที่ไม่ขำเนี่ยกลับไปขำที่บ้านนะมุกผมอะมุกผมมุกวิทยาศาสตร์
ไอ้น้อง นี่มึงทำอะไรแม่
ฮะแม่อธิบายแม่อธิบายแม่อธิบาย
นี่ฟังแม่ก่อนสิลูก เองน่ะไม่มองตาม้าตาเรือเมื่อกี้น้องน่ะมันไม่ได้บีบคอแม่แต่เมื่อคืนเนี้ยแม่เนี่ยนอนตกหมอน พอน้องเนี่ยเขามาถึงเขาสงสารแม่เขาเห็นว่าแม่เนี่ยปวดคอเขาก็เลยเข้ามาบีบมานวดให้แม่เอ็งน่ะมันอคติไอ้น้อง
เออไม่ดูเลยแม่นอนตกหมอนเส้นแม่ลึกกูกดไปแรงหน่อยแม่ตาปิ้นแค่นั้นเอง
งั้นถ้าเป็นอย่างนั้น
เส้นมัน เส้นมันจมลูก
เออ
เสน่ห์ก็ขอโทษด้วยละกันแม่ที่เข้าใจน้องมันผิด
ต้องขอโทษกูดีมึงขอโทษแม่ทำไมอ่ะ
เออไม่เป็นไรหรอกลูกไม่เป็นไรหรอกลูกปล่อย
เดี๋ยวก็เข่าคู่
เออ ว่าแต่ว่า แม่บอกให้หนูไปยืมตังค์ป้ามาลียืมมาได้หรือเปล่าลูก
ได้แล้วครับแม่สองร้อย
เออไหนดูสิลูก
แม่ไปซื้อหยุดซื้อยากินนะแม่นะแม่ไม่ค่อยสบายดูตัวแม่ลุมๆด้วย
สองร้อยนะลูกนะแหมให้แม่มาขอบใจนะลูกนะอ่าอ่าอ่าลูก
ปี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 นิวโบจะเอา เอา
แม่
ว่าไงลูก
แม่ทำอะไรอ่ะเมื่อกี้แม่ทำอะไร
ก็แม่
แม่กำลังจะส่งให้ไอ้สนองมันใช่ไหม
ก็ แหม นี่เอ้ยก็น้องนะมันไม่มีตังค์เป็นอะไรล่ะลูกเงินก็แค่สองร้อยแบ่งๆให้น้องมันไปเถอะลูก
แม่จ๋าแม่ฟังเสน่ห์ดีนะแม่นะ เงินนี้เนี่ยมันสำคัญกับชีวิตครอบครัวเราถ้าแม่เอาไปซื้อหยิบซื้อยาน่ะเสน่ห์ให้แต่แม่รู้ไหมถ้าหากว่าแม่ให้สนองมันก็ไปซื้อเหล้าซื้อยามันไม่ดีต่อสุขภาพมันด้วย
แม่จ๋า
ว่าไงลูก
เดี๋ยวหนูคุยเอง พี่ขาพี่ขา พี่เน่มาจุ๊บ
ไม่ต้องเลยเมามากกินเหล้าหึงเลยเนี่ย
หนูไม่ได้เมาอ่ะพี่เน่หนูขอตังค์สักร้อยหนึ่งก็ได้หนูขอขอสักร้อยหนึ่ง
จะเอาไปทำอะไร
เอาไปไม่ชอบโกหกอ่ะคนจริงใจอ่ะนะไม่ชอบโกหก
จะเอาไปทำอะไรก็พูดมา
ซื้อเหล้า ซื้อเหล้ากินนะพี่นะ
สนอง เองฟังพี่ให้ดีนะ ถ้าหากว่าเองจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะพี่ไม่ว่าแต่เองจะไปซื้อเอาไปซื้อเหล้าพี่ไม่ให้ จบไหมคำเดียว
ถ้าเกิดพี่ไม่ให้ฉันขอยืมก็ได้อะ
ถึงเองจะยืมพี่ แต่ไปซื้อเหล้าซื้อยาพี่ก็ไม่ให้
พี่จะให้หรือพี่ไม่ให้
ก็บอกว่าไม่ให้ไง
ถ้าเกิดพี่ไม่ให้งั้นกูให้มึงเอง
เพื่อไม่ให้ขัดใจจะสนองต่อยหน้าจนเสน่ห์
น้อง
ไอ้น้อง
ใจเย็นลูก อย่าสู้น้องนะลูกนะน้องมันเมาเชื่อแม่นะลูก
ท้าทาย ว่าทำไมถึงไม่ให้สตางค์ขอดี
มันเมามากแล้วแม่
น้องนะลูกยังไงก็น้อง
ยืนหน้าไม่ถูกต่อยได้หมัด แต่น้องไม่ได้กัดผมไม่โกรธ
ไอ้หนู
ไม่อยากจะถือ หรือลงโทษแต่ยายเจ้าโหดมหัน
อย่ามัวทำเมินเฮ้ยเงินมึงมีไหม ถ้ามีแล้วไม่ให้ถ้ากูโมโห
ไอ้น้องใจดำแหมทำเป็นโตทำทานพะโล ดื้อรั้น
อย่างนี้ได้เสียมาเคลียร์ให้สวยเรามาวางมวยกันคนละหมัดเฮ้ยเชิงมวยกูดีเชิงดีชะมัดเป็นไงโดนซัดคุบสัน
พี่ให้เลิกกินเหล้าเผาบุหรี่
มึงอย่าเสือกเซาซีมาสั่งสอนเว้ย
เห็นน้องใจร้ายผมชักใจร้อน
กูเบื่อคำคนขาดคัน
พี่สอนพี่สั่งเอ็งยังจะสู้ดูมันลบมันรูมันร้าย จะสวมใจดำ ทำให้ได้ เพื่อสอนน้องชายดื้อด้าน บอกสอนไม่ได้ น้องชายมันดื้อ
คว้ามีดใส่มือสู้มัน
พอน้องมาพันธมิตร
ลูกแม่
เตะ
ไอ้น้อง
เท่านี้ก็พยายามที่จะหลบรู้ว่าน้องเมา
เมามากแล้วนะนั่นมีดนั่นไม้
อะไรจะเกิดขึ้นผู้ชมผู้มีเกียรติ
แม่
เจ้าน้องไม่รู้ไม่เชื่อแล้วด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ ไล่ฟันเจ้าเสน่ห์
น้อง
เอาวะ
เฮ้ยไอ้น้อง
น้องไงลูก
แม่ก็พยายามอย่าใช้มือเปล่าสู้ งานนี้ต่อสู้กันไป และหน้าเจ้าเสน่ห์ หน้าเจ้าสนองไปฟาดกับโต๊ะ
โอ๊ย
ถึงกับเลือดออก
ไอ้น้อง ไอ้น้อง
เห็นเลือดโมโห
กูว่าเลยแล้วเว้ย
เจ็บไหมลูก
พี่ไม่ตั้งใจน้อง แม่
ไป
เจ็บไหมลูก
พวกมึงสองคน พวกมึงสองคนเห็นกูเป็นตัวอะไรเนี่ยกูถามพวกมึงจริงๆเถอะ มึงเห็นว่ากูไอ้หนองมันเป็นแค่คนขี้เมาใช่ไหม ทุกวันนี้กูอยู่บ้านหลังนี้ไม่มีความหมายเลยใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้น
มึงบอกมึงรักกูไอ้เน่มึงบอกมึงรักกูกูเป็นน้องมึงใช่มึงบอกกู แต่สิ่งที่มึงทำมันใช่ไหม กูขอตังค์แค่ร้อยสองร้อยเนี่ย มึงจะตายเลยหรือไง
ใจเย็นลูก
มึงไม่เอามาพูดกับกู มึงก็เหมือนกันแม่ แค่นี้เนี่ย มึงก็ทำอะไรมันไม่ได้ ทุกอย่างก็อยู่กับมันใช่ไหม กูไม่อยู่แม่งไงที่นี่ กูจะออกจากบ้าน
พ่อน้อง
แล้วมึงจำคำกูไว้นะ ถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่ง กูไอ้น้อง ได้ดิบได้ดีขึ้นมา มึงสองตัว ไม่ต้องมาเกาะแข้งเกาะขากู ลากันที สวัสดีความสวย
ถ้ากูได้หนีขึ้นมามึงสองตัวไม่ต้องมาเกาะแข้งเกาะขา
ไอ้น้อง น้อง
น้อง
เป็นคำพูดสุดท้ายของเจ้าสนอง
มึงมาเรียกกู
เจ้าเสน่ห์ตกใจว่าทำไมน้องถึงคิดอย่างนี้ ส่วนแม่โมโห
ไอ้เด็กไอ้ลูกชั่ว
ตบหน้าลูกไปหนึ่งที
แม่ ฉันขอโทษฉันไม่ได้จะตั้งฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำน้องแบบนั้นนะแม่
มึงไม่ต้องพูด กูสอนมึงกี่ครั้ง ตั้งแต่มึงเล็กจนโต มึงมีกันแค่สองคนพี่น้อง มึงเป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องสิ แต่นี่มึงอะไรอ่ะ มึงอคติกับน้อง อย่าถือคนบ้า เขาว่าอย่าบ้าคนเมา มึงก็เห็น ว่าพน้องเนี่ยเขาเมา น้องมึงมันไม่มีสติ แต่มึงเนี่ยคนดีแท้ๆมีสติ มึงยังควบคุมสติของมึงเองไม่ได้ มึงเห็นไหม นู่น พอน้องเขาไปแล้ว มึงคิดบ้างไหม ไม่ต้องมาจับกู ว่าน้องมึงน่ะ มันจะกินยังไง มันจะนอนยังไง ถ้าลำพังว่าเป็นมึงอะ ออกจากบ้านแทนพ่อหนองเนี่ย กูก็ยังไม่ห่วงเพราะมึงน่ะมันโตแล้ว แต่น้องมึงนะสิ น้องมึงน่ะยังอายุน้อย ออกไปนะ จะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้เน กูไม่อยากจะพูดมาก ยิ่งพูดที่มึงฟังเท่าไหร่ ก็เหมือนสีสอให้ควายฟัง แต่มึงฟังกูไว้นะ กูจะพูดกับมึงเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าบ้านหลังเนี้ย พ่อหนองเขาไม่อยู่ กูจะเปรียบก็เหมือนตายทั้งเป็น เพราะฉะนั้นพ่อหนองอยู่ไม่ได้ มึงก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน ไป ออกจากบ้าน
ไล่เสน่ห์ออกจากบ้าน เขามีความผิดอะไรเจ้าเสน่ห์น้ำตาไหลพรากไม่รู้ว่าทำไมทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาลงที่เขา แม่ไม่เข้าใจเขาน้องไม่เข้าใจเขาและจะมีใครครับที่เข้าใจเขาเจ้าเสน่ห์
เฝ้าวิตกอกตรม เง ย กังวลใจ คำพูดเอ่ยแม่ไล เอ่ย ให้กังวล เอ่ยเจ้าเอ่ยเอ่ยเจ้าเสน่ห์เอ่ยให้นั่งคิดเอ่ยจิตวุ่นวาย เราผิดเอ่ยเรื่องอะไร เอ่ยเสียใจจังเอ่ยเจ้าเอ่ย
ในเมื่อความผิดต้องมาลอยที่เขาเจ้าเสน่ห์ถึงกับน้ำตาไหลพรากเขาจะไปทางไหนดี ไม่มีทั้งแม่ไม่มีทั้งน้องเขาจะพึ่งใคร แล้วแต่พรหมลิขิตและชะตาชีวิตกันเขาเดินทางออกจากบ้านด้วยความรู้สึกเสียใจว่าทำไมต้องเป็นเขา ฉากนี้